สวัสดีค่ะ เจอกับพี่กันเหมือนเดิมนะคะ วันก่อนเนี่ยมีน้องท่านหนึ่งเนี่ย มาหาพี่ที่สวน บอกว่าชอบที่พี่ทำคลิปออกมาให้ความรู้นะคะ เขาได้แรงบันดาลใจแล้วก็กลับไปเพาะเห็ดเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะคะ ก็บอกได้เลยว่าพี่ก็ดีใจมากที่เพจของพี่เนี่ยให้ความรู้หรือว่ามีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะคะ งั้นวันนี้นะคะ พี่อยากจะมาพูดถึงเรื่องเห็ดตัวนี้นะคะ ซึ่งเห็นในภาพด้านหลังของพี่เนี่ยค่ะ เห็ดนางรมดำนะคะ หรือบางพื้นที่เรียกว่านางรมเทานะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นพันธุ์ผสมค่ะ ระหว่างนางรมซึ่งมีสีขาวกับภูฐานที่มีสีเทาดำนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นพันธุ์ผสมแบบนี้ ลักษณะดอกของมันเนี่ยจะเหมือนพันธุ์นางรม แต่ว่าสีของมันเนี่ยจะสีเทาดำไปเหมือนทางภูฐานนะคะ คลิปก่อนเนี่ยที่พี่ออกมาเปรียบเทียบระหว่างภูฐานกับฮังการีเนี่ย มีท่านหนึ่งเนี่ยออกมาเม้นต์นะคะ ว่าในพื้นที่เขาเนี่ยขายสีขาวไม่ได้อะ จะทำยังไง ก็ตัวนี้เลยค่ะ วันนี้พี่ก็มาทำคลิปตอบโจทย์น้องคนนั้นนะคะ ว่าทำตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยมีสีเทาดำ เป็นสีที่ผู้บริโภคเนี่ยชื่นชอบนะคะ ลักษณะดอกเห็ดรสชาติก็ดีด้วย คล้ายๆกับภูฐานไม่เหนียวนะคะ ก็ออกมาตอบโจทย์หลายๆพื้นที่ที่ขายสีขาวไม่ได้ หรือว่าผู้บริโภคเนี่ยชื่นชอบสีเทาดำนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนัก ถ้ารายใหม่ถ้าเกิดว่าอยากจะลอง แล้วก็ชื่นชอบสีเทาดำก็ลองตัวนี้ได้เลย เพราะว่าเพาะไม่ยากนะคะ โอเคเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีก็ช่วยกันแชร์หน่อยค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่กันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย